วิธีส่งออกรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมด Android ทำง่ายๆ แตะโทรศัพท์ แล้วให้เราแตะรายชื่อ แตะการตั้งค่าจุด สอง จุดแนวตั้ง แตะการตั้งค่า แตะนำเข้าส่งออกผู้ติดต่อ จากนั้นแตะส่งออกไปยังที่เก็บข้อมูล แตะรายชื่อติดต่อทั้งหมด หรือแตะโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แล้วให้เราตั้งชื่อเพื่อจะได้จำง่ายๆ จากนั้นแตะส่งออก สังเกตข้างล่างสุดให้เราแตะบันทึก ต่อไปให้เราแตะโปรแกรมจัดการไฟล์ แตะที่รายการดาวน์โหลด กดค้างเพื่อเลือกรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการส่ง แตะส่งซ้ายมือล่างสุด ในตัวอย่างจะส่งที่ ไลน์ นะครับ เลือกรายชื่อที่ต้องการส่ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ยกตัวอย่างว่า ไลน์ นี้เป็นเบอร์โทรศัพท์เครื่องใหม่ของเรานะครับ ถ้าเราต้องการนำเข้ารายชื่อทำง่ายๆ แค่แตะเข้าไปตรงรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ ต่อไปเราแค่แตะนำเข้า แตะโทรศัพท์ แตะผนวกรวมเพื่อให้ไปรวมกับเบอร์ของเดิมที่เรามีอยู่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ